ไทยนิวส์เอเชีย ครบถ้วนข่าวทั่วไทย ตำรวจศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศภาค ห้า บุกทลายเครือข่ายคอลเซ็นเตอร์ข้ามชาติ รวบผู้ต้องหาชาวจีน สิบสี่ คน พม่า สาม คน พร้อมด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ สิบ เครื่อง มือถือ ยี่สิบหก เครื่อง โดยเช่าบ้านหรูพูลวิลล่าอยู่ในอำเภอหางดง ตั้งคอลเซ็นเตอร์หลอกคนจีนด้วยการมูลค่าความเสียหายมากกว่า ห้าร้อย ล้านบาท ตรวจค้นพบชาวต่างชาติเป็นคนจีน สิบห้า คน เมียนมา สอง คน ตรวจยึดของกลางได้จำนวนมาก ทุกคนเป็นแอดมินหลอกลวงคนจีนผ่านแอปพลิเคชันในหลายรูปแบบ ทั้งการหางานหลอกซื้อสินค้าและ romance scam พบว่ามีผู้เสียหายในบัญชีรายชื่อไม่น้อยกว่า หนึ่งแสน คน ส่วนใหญ่อยู่ในเกณฑ์อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป รวมมูลค่าความเสียหาย หนึ่งร้อย ล้านหยวนประมาณ ห้าร้อย ล้านบาท นายชันชัยสอนศรีวิชัยผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรพร้อมคณะนำทัพผู้เชี่ยวชาญด้านทุเรียนจากสำนักงานเกษตรอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมเครื่องมือตรวจเปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้งในเนื้อทุเรียนลงพื้นที่สอนให้เกษตรกรในพื้นที่ได้เรียนรู้วิธีสแกนคุณภาพทุเรียนก่อนตัดผลจำหน่ายแก้ปัญหาการซื้อทุเรียนวัดดวงที่ต้องลุ้นว่าจะเจอทุเรียนอ่อนหรือไม่ให้หมดไปจากสวนทั้งนี้ก็เพื่อเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคสร้างมาตรฐานให้กับเกษตรกรสวนทุเรียนแบบยั่งยืนในอนาคตปัจจุบันเกษตรกรที่ปลูกทุเรียนคุณภาพเกือบหนึ่งร้อยรายพื้นที่ประมาณห้าร้อยไร่และด้วยรสชาติกลิ่นหอมเนื้อเนียนหวานชวนรับประทานทำให้ขณะนี้ผลผลิตที่กำลังออกสู่ท้องตลาดเป็นที่นิยมของประชาชนอย่างมาก ไทยแอร์เอเชียเปิดเที่ยวบินปฐมฤกษ์ Cheap Flights สะดวกกายสบายกระเป๋าบินตรงสู่นราธิวาสดีเดย์ไปเมื่อวานนี้คุ้มสุดๆเริ่มต้น หนึ่งพันสี่ร้อย บาทต่อไฟลต์เลือกได้สองสนามบินคือดอนเมืองและสุวรรณภูมิแนวโน้มขยายเส้นทางบินลัดนราธิวาสเชียงใหม่ในการก้าวสู่ปีที่ ยี่สิบเอ็ด โดยว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสตลอดจนผอ.ททท.สำนักงานภาคใต้ผอ.การท่องเที่ยวท่าอากาศยานนราธิวาสประธานหอการค้าจังหวัดนราธิวาสและผู้ที่เกี่ยวข้องร่วมกันต้อนรับผู้โดยสารที่เดินทางมากับเที่ยวบินที่ เอฟ ดี สี่สองห้าสอง จำนวน หนึ่งร้อยสิบ คน สายการบินไทยแอร์เอเชียชูจุดเด่นบินสะดวกสองสนามบินทั้งดอนเมืองและสุวรรณภูมิทำให้เส้นทางการบินครอบคลุมมากที่สุดในไทยให้บริการมากถึง สามสิบเจ็ด เส้นทางการขยายเส้นทางจากสุวรรณภูมิเป็นกลยุทธ์หลักของแอร์เอเชียที่ต้องการสร้างการเติบโตของเส้นทางภายในประเทศรวมทั้งรองรับผู้โดยสารจากต่างประเทศที่เข้ามาให้สามารถเดินทางไปยังภูมิภาคต่างๆได้สะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้น ยังคงอยู่กันที่จังหวัดนราธิวาสพลตรีณรงค์ตันติสิทธิพรผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสเดินทางเข้าเยี่ยมอาสาสมัครที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ลอบวางระเบิดและยิงพร้อมนำกระเช้า และเงินบำรุงขวัญมอบให้แก่ผู้บาดเจ็บทุกนายกล่าวแสดงความชื่นชมในความกล้าหาญเสียสละทุ่มเทของเจ้าหน้าที่ทุกนายในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่เต็มความสามารถนอกจากนี้ยังเน้นย้ำว่าในนามรัฐบาลและผู้บังคับบัญชาทุกระดับพร้อมให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ในทุกๆด้านโดยกำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการเรื่องสิทธิและสวัสดิการของเจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บให้เร็วที่สุดรวมถึงย้ำให้เจ้าหน้าที่ทุกนายรักษาสุขภาพร่างกายจิตใจเพื่อกลับมาปฏิบัติหน้าที่อีกทั้งให้ติดตามจับกุมตัวคนร้ายมาดำเนินคดีโดยเร็วนายสุรพันธ์ศิลปสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเปิดงานเทศกาลผลไม้ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งานน้อยหน่าและของดีปากช่องที่จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสิบสอง กรกฎาคมพร้อมมอบโล่รางวัลเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติให้ผู้ชนะเลิศการประกวดขบวนรถแห่ผลไม้จากตำบลต่างๆ สิบสอง ตำบลโล่รางวัลประกวดผลไม้น้อยหน่าสามสายพันธุ์เช่นพันธุ์เพชรปากช่องพันธุ์หนังพันธุ์ฝ้ายมอบโล่รางวัลจัดกระเช้าผลไม้โล่รางวัลประกวดส้มตำลีลารางวัลผัดหมี่โคราชและข้าวโพดหวานปากช่องอีกทั้งยังตักลูกปิงปองนำโชคหารายได้ให้กับกิ่งกาชาดอำเภอปากช่องเพื่อเป็นกองทุนนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยผู้ป่วยผู้พิการและผู้ยากไร้ส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อสร้างเศรษฐกิจในพื้นที่ด้วย ปิดท้ายกันที่จังหวัดหนองคาย นายสมภพสมิตศิริผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายเตือนประชาชนในพื้นที่ให้เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำท่วมขังในพื้นที่ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงห้า กรกฎาคมนี้เนื่องจากมีฝนตกลงมาในพื้นที่ประกอบกับระดับน้ำในแม่น้ำโขงเริ่มขยับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยหลังจากมีฝนตกลงมาตั้งแต่ช่วงหัวค่ำวันนี้จนถึงเช้าส่งผลให้เกิดน้ำท่วมขังตามซอยต่างๆในเขตเทศบาลเมืองหนองคายเนื่องจากน้ำระบายลงสู่ลำรางสาธารณะไม่ทันบางแห่งท่อระบายน้ำมีเศษขยะรถสัญจรลำบากประชาชนได้รับความเดือดร้อนต้องมีการเพิ่มความระมัดระวังในการใช้รถใช้ถนนมากขึ้นขณะที่ทางเทศบาลเมืองหนองคายก็ได้ติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่เร่งสูบน้ำออกจากพื้นที่ลงสู่แม่น้ำโขง
ไทยนิวส์เอเชีย ครบถ้วนข่าวทั่วไทยกับดิฉันเบญจมาศอักษรวิทย์